สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมค่ะมาตามหาบ้านทำเลดี ใกล้แหล่งงาน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับโครงการเปรมประชาไอดอลนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะยุ้ยก็ยืนอยู่ที่ด้านหน้าของโครงการแล้วค่ะ บริเวณทางด้านหลังยุ้ยนี่ก็คือซุ้มประตูทางเข้าแบบขนาดใหญ่ที่เขาออกแบบเป็นแบบสไตล์ Luxury เลย ที่มีทางเข้าออกนะคะสองฝั่งด้วยกันค่ะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็ยังมีป้อมรปภที่คอยดูแลลูกบ้านกันแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ สำหรับการเข้าออกของโครงการนะคะ ลูกบ้านจะใช้ระบบบลูทูธเพื่อความสะดวกสบาย ส่วน visitor เนี่ยก็ต้องแลกบัตรตามมาตรการของโครงการค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีกล้อง CCTV ที่คอยบันทึกทุกความเคลื่อนไหว กระจายอยู่รอบโครงการมากกว่า 30 จุดอีกด้วยค่ะสำหรับโครงการเปรมประชาไอดอลเนี่ยเป็นโครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากบริษัทเปรมประชากรุ๊ปซึ่งเขามีประสบการณ์ด้านอสังหาริมทรัพย์มายาวนานกว่า 20 ปี พัฒนามามากกว่า 20 โครงการ โดยเฉพาะในโซนประทุมธานีแล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ และเขาไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างบ้านอย่างเดียวนะคะ แต่ยังสร้าง community ให้แบบว่าน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่อยู่ติดกับซุ้มประตูทางเข้าของโครงการเลย แล้วก็ยังเลือกทำเลนะคะ ใกล้กับแหล่งงาน ใกล้ถนนใหญ่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากๆทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิต Work Life Balance ได้อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของชีวิตจริง ๆ ค่ะ สำหรับโครงการเปรมประชาไอดอลเนี่ยจะอยู่ห่างจากถนนใหญ่สายเอเชียเพียงแค่ 500 เมตร โดยยังอยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ยังใกล้กับศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางไปไม่เกิน 10 นาที นอกจากนี้ยังใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งอย่างเช่นเซ็นทรัลอยุธยา พอโตโก บิ๊กซี ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ใกล้สถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาลการุณเวชอยุธยา โรงพยาบาลราชธานี เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการของชีวิตจริง ๆ ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะคะ จะอยู่ติดกับทางเข้าออกของโครงการเลย พอเราเข้ามาโครงการเนี่ยก็จะพบกับความร่มรื่นนะคะ พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่แบบว่าหลากหลายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโอโซนพาร์คหรือว่าพื้นที่สีเขียวมีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ด้านหน้ามองจากทางเข้าโครงการมาเนี่ยก็จะเห็นได้เลย บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นหญ้าเทียมด้วย เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน fitness center พร้อมอุปกรณ์การเล่นที่แบบครบครัน สามารถที่จะแบบ take view พื้นที่สีเขียวรอบโครงการ เพื่อความผ่อนคลายระหว่างทำกิจกรรมด้วย และก็ยังมี jogging track สำหรับจ็อกกิ้งเดินเล่น พร้อมที่นั่งพักผ่อนในสวนแบบชิลๆ ใครที่อยากจะยืดเส้นยืดสายเนี่ยก็พาเด็กๆมาวิ่งเล่นมาออกกำลังกายเบาๆ เขามีอุปกรณ์เครื่องเล่นกลางแจ้งได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ บ้านดีทำเลเด่น facility ครบครันแบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่โครงการภายใต้แบรนด์เปรมประชา จะได้รับการตอบรับที่ดี และมีการบอกต่อๆกันค่ะ โครงการเปรมประชาไอดอลนะคะ เป็นแบบบ้านชั้นเดียวแล้วก็ 2 ชั้นค่ะ ออกแบบเป็นแบบสไตล์ modern contemporary ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกแบบบ้านเนี่ยให้เหมาะกับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย ซึ่งแบบบ้านของเขาเนี่ยมีดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีแบบบ้านนะคะ เปรมประชาไอดอลวันค่ะ ทาวน์โฮมชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอย 65 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5.7 เมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ อีกหนึ่งแบบค่ะ เปรมประชาไอดอล2ทาวน์โฮม 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5.7 เมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็คือโครงการนี้เนี่ยคือเขาได้มีการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพจาก SCG ทั้งหลังเลยล่ะค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะยุ้ยจะพามาดูแบบบ้านเปรมประชาไอดอล2ค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าบ้านของบ้านก่อนเลยละกันนะคะ ซึ่งแบบว่าหน้าบ้านของเขาเนี่ยมีความกว้างถึง 5.7 เมตรเลยละค่ะ สามารถที่แบบว่าจะจอดรถคันใหญ่ ๆ ได้เลย เพราะว่าความลึกเนี่ยคือลึกมากๆ แล้วก็ยังมีการนะคะทำเป็นเฉลียงหน้าบ้านด้วยยกพื้นขึ้นมา แล้วก็มีชายคาเพื่อที่จะทำเป็นแบบการกันแดดกันฝนได้อย่างดีเลย บริเวณทางด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางเป็นตู้รองเท้านะคะ ตู้สำหรับวางรองเท้าอะไรอย่างงี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นโต๊ะนั่งสำหรับใส่รองเท้าก็ได้ อาจจะมีการแบบว่าปลูกต้นไม้ในกระถางเล็กๆ เพิ่มความสดชื่นให้กับหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ และเขาก็มีการเลือกใช้ประตูเป็นประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถที่จะรับแสงธรรมชาติเข้าไปได้อย่างดีเลยทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ร้อน เพราะว่าโครงการเลือกใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ จะช่วยสะท้อนความร้อนออกจากตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวที่จะพาไปดูภาพบรรยากาศในบ้านกันนะคะ โซนแรกนะคะก็คือโซน living area ค่ะ เป็นพื้นที่นั่งเล่นของทุกคนในครอบครัวเลย หรือว่าจะไว้รองรับสำหรับแขกคนพิเศษของคุณก็ได้ สามารถวางโซฟานั่งได้ประมาณ 2-4 ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่วางโต๊ะกลางไว้สำหรับวางของขนาดใหญ่ได้อีกด้วย แล้วก็ทีวีนะคะ สามารถที่จะแบบว่าติดทีวีขนาด 50 ถึง 60 นิ้วได้เลย แล้วก็ระยะสายตาเนี่ยคือในระยะดูทีวี ถือว่าสบายตามากๆ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือในการเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะค่ะ และก็บ้านหลังนี้เขายังมีการติดไฟดาวไลท์ให้ทั้งหลังเพิ่มความหรูหราดูดียิ่งขึ้น และก็พื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยนะคะ มีความสูงถึง 2.8 เมตร ก็เลยยิ่งทำให้บ้านน่ะดูโปร่งโล่งสบายแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนเชื่อมต่อกับโซน living นะคะ ก็คือจะเป็นโซน dining เดี๋ยวเราไปดูโซน dining กันดีกว่าค่ะ นี่ก็คือพื้นที่โซน dining ที่สามารถจะวางที่นั่งได้ประมาณ 4-6 ที่นั่งเลยล่ะค่ะ แล้วก็นะคะนั่งกันได้แบบว่าสบายๆเลยล่ะคุณผู้ชม แล้วก็เชื่อมต่อกับโซน dining เนี่ยนะคะ บริเวณทางด้านข้างก็จะเป็นห้องนอนที่ 4 เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ 4 กันเลย นี่ก็คือภาพบรรยากาศของห้องนอนที่ 4 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่เล็กเลยนะคะ จริงๆ แล้วห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะวางเตียงไซส์ขนาดแบบ 6 ฟุตได้เลย แล้วก็ยังสามารถนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบว่าครบครันเลยทีเดียว ส่วนถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยมีสมาชิกไม่มาก เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ห้องนี้เนี่ยอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูหนัง entertainment หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัวได้เลยแหละค่ะ และห้องนี้เนี่ยยังสะดวกสบายด้วยนะ เพราะว่าอยู่ติดกับห้องน้ำชั้นล่างที่มีอุปกรณ์นะคะ แบบครบครันเลยด้วย ตอนนี้เดี๋ยวยุจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศโซนทางด้านหลังบ้านนั่นก็คือห้องครัวกันต่อเลยไปดูเลยค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ทางด้านหลังบ้านนะคะ ที่แบบว่าออกแบบเป็นแบบห้องครัวค่ะ และโครงการนี้เนี่ยคือเขามีการก่อเคาน์เตอร์นะคะ แบบว่าครัวแบบนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการออกแบบไม่ว่าจะเป็นตู้ลิ้นชักอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะออกแบบตามแบบของโครงการเองก็ได้ หรือว่านะคะจะแบบออกแบบตามไอเดียของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็มีการปูกระเบื้องพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยเลยอ๋อที่สำคัญนะคะเขายังมีการแบบลงเสาเข็มถึง 18 เมตรเอาไว้ให้ 2 จุด เพื่อที่จะรองรับแล้วก็ทำให้บ้านแข็งแรง ไม่ทรุดตัวในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งแบบบ้านที่ออกแบบให้ดูนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างเนี่ยคือโครงการออกแบบว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนครัว เราสามารถที่จะทำเป็นครัวไทยได้ แล้วก็อีกฝั่งทางด้านหนึ่งค่ะ ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนนั่งเล่น ก็มานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือชิลๆสบายๆได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่อยากจะมีพื้นที่นั่งเล่น อยากจะได้แบบครัวจัดเต็มขนาดใหญ่เป็นครัวไทยใหญ่ ๆ เลยเนี่ยก็สามารถออกแบบพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นครัวแบบว่าเต็มทั้งหลังบ้านเลยก็ได้ค่ะ และยังมีความพิเศษด้วย เพราะว่าเขามีการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำขนาด 1,000 ลิตรเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดีแล้วก็คุ้มค่าจริง ๆ เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวยุ้ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเยี่ยมชมโซนอื่นๆของบ้านกันต่อเลย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปชมทางด้านบนกันนะคะ โครงการได้มีการทำช่องแสงระหว่างบันไดแบบนี้เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะรับแสงเข้ามา แล้วก็บันไดเนี่ยคือมีความกว้างเดินขึ้นลงได้แบบว่าสบายเลยล่ะค่ะ แถมยังมีสกายไลท์ที่ทางด้านบนด้วยนะ ก็คือจะได้แบบว่าแสงส่องเข้ามาทำให้บ้านดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้ยุ้ยจะพาขึ้นไปดูทางด้านชั้น 2 กันเลยดีกว่าเนาะอ่ะขึ้นมาด้านชั้น 2 กันเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ชั้น 2 กันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 2 ค่ะจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็นะคะพื้นของโครงการนี้เนี่ยเขาจะเป็นการปูกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ เพื่อที่จะใช้งานได้แบบโหยาวนานเลย เวลาน้ำหกเราก็ไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเสียหาย คือโครงการนี้เขาเน้นในเรื่องของการใช้งานได้อย่างยาวนานนั่นเอง และเดี๋ยวตอนนี้จะไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อนละกันค่ะ นี่ก็คือห้องนอน Master Bedroom ขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขามีความกว้างมากเลย เพราะว่ากว้างเท่ากับหน้าบ้านเลย วางเตียงไซส์ขนาดแบบว่า king size ขนาด 6 ฟุตได้แบบสบายเลยล่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านข้างเตียงจะวางเป็นโต๊ะข้างเตียง หรือว่าจะ built-in ทำเป็นโต๊ะทำงานมุมทำงานโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังได้ แล้วเขาก็ยังมีการ drop ฝ้าด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องนี้มากยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณปลายเตียงค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะทำเป็น walk-in closet ได้เลยค่ะ สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ก็ได้ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำด้วยนะ ซึ่งห้องน้ำเขามีการแบ่งแยกเป็นโซนแห้ง โซนเปียกเอาไว้แบบลงตัวอุปกรณ์แบบครบครันเลย แถมห้องนอนนี้เนี่ยยังมีระเบียงที่เราสามารถที่จะออกไป take view ได้อีกด้วย แล้วก็มีการกั้นเป็นกระจก temper เพื่อความปลอดภัยด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม และพิเศษเลยนะคะ คือโครงการนี้เนี่ยคือเขามีการแถมแอร์เป็นแบบแอร์อินเวอร์เตอร์ให้อีก 1 เครื่องด้วย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะที่เป็นแบบว่าตู้ลอยเนี่ยแถมให้ด้วย มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็มีเตียงพร้อมที่นอนขนาด 6 ฟุตให้อีกค่ะ คือแบบว่าเก็บกระเป๋าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้ทันที คุ้มมากๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนที่ 2 ที่ 3 กันต่อเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูห้องนอนที่ 2 ที่ 3 กันนะคะ ขอแวะห้องน้ำแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งห้องน้ำของโครงการนี้คือเขามีการออกแบบได้อย่างสวยงามเลย แล้วก็มีการเลือกใช้กระเบื้องเป็นแบบ Limited Edition ของ SCG ด้วย มีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกทำ step เอาไว้เรียบร้อยเลย แต่อาจจะไม่ได้มีการแบบว่ากั้นฉากแบบนี้ให้เราสามารถที่จะเอาประตูฉากกั้นมากั้นได้เอง และก็สุขภัณฑ์ที่ใช้คุณภาพดีมากๆเลยละค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ 2 กันต่อ ทางด้านนี้ก็คือห้องนอนที่ 2 นะคะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ห้องนอนที่ 2 นี้ก็ไม่เล็กเลยนะคะ มีพื้นที่เยอะเลย สามารถที่จะวางเตียงขนาดใหญ่ king size 6 ฟุตได้เหมือนกัน แล้วก็ยังสามารถที่จะ built-in ทำเป็นตู้เสื้อผ้าวางอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยทีเดียว แถมกระจกนะคะสองฝั่งแบบนี้เนี่ยโอ้โหส่งพลังแสงสว่างเข้ามาได้แบบเต็มที่ทำให้ห้องดูโปร่งมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ ตรงนี้เราก็วางเป็นแบบว่าเหมือนที่วางของด้านข้างของเตียงได้เลยนะเผื่อวางโทรศัพท์ตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือห้องนอนที่ 2 โอ้กว้างเลยทีเดียว ไปดูต่ออีกหนึ่งห้องกันห้องนี้คือห้องนอน 3 โอ้ห้องนอน 3 นี่ก็ไม่เล็กนะคะ อาจจะเป็นห้องที่อาจจะแบบตกแต่งไว้สำหรับเด็กๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะวางเตียงขนาด 3 ฟุตก็ได้แต่จริงๆแล้วนะคะ พื้นที่เนี่ยจะวางเตียง king size เลยก็ได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับนะคะ built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ ก็ถือว่าแบบว่าครบมากๆเลยทีเดียวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ หรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยมีสมาชิกไม่มาก เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนห้องนี้เนี่ยอาจจะเป็นห้องขายของห้องไลฟ์สด หรือว่าจะเป็นห้องทำงานสำหรับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าห้องโยคะออกกำลังกายได้ตามไลฟ์สไตล์เลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบบ้านแบบนี้เนี่ยกว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ เลย แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีครอบครัวขนาดเล็กที่อาจจะเคยอยู่แบบว่าหอพักหรือว่าคอนโดมาก่อน แต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนให้มีแบบพื้นที่มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยยุ้ยยังมีอีกหนึ่งแบบบ้านค่ะ ที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกัน และอีกหนึ่งแบบบ้านที่พามาชมวันนี้ค่ะ ก็คือเปรมประชาไอดอลวันเป็นทาวน์โฮม 1 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 65 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่หน้าบ้านนะคะ มีความกว้าง 5.7 เมตรเลย สามารถที่จะจอดรถหน้าบ้านได้ 1 คัน แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยอาจจะจอดรถจักรยานยนต์ได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของบ้านตรงนี้เนี่ยเราอาจจะออกแบบทำเป็นพื้นที่ส่วนเล็กๆ เพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้าน แล้วก็โครงการนี้เขายังมีการทำเป็นเฉลียงหน้าบ้านด้วย แล้วก็มีนะคะชายคายื่นออกมาเป็นแบบ semi outdoor ค่ะ ก็จะช่วยกันแดดกันฝนได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวทำให้ในตัวบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพบรรยากาศทางด้านในกันดีกว่า โอ้คุณผู้ชมค่ะบ้านนี้น่าอยู่มากๆเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือบริเวณโถงกลางของบ้านค่ะ ที่เราสามารถที่จะออกแบบตกแต่งเป็นมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนของสมาชิกในครอบครัวได้เลย คือโซฟาเนี่ยวางแล้วก็นั่งได้ประมาณสักแบบ 2-3 ที่นั่งได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขามีแถมโซฟาให้ฟรี 1 ชุดด้วย ระยะทางเดินเข้าออกเนี่ยก็คือเป็นระยะทางเดินที่แบบเดินได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็นะคะประตูบานเลื่อนเนี่ยคือเขาเลือกใช้เป็นประตูกระจก เพื่อที่จะได้ดึงแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้บ้านดูโปร่งมากขึ้น แล้วก็เลือกใช้เป็นประตูบานเลื่อนกระจกแบบสีเขียวตัดแสงสะท้อนความร้อนออกไปทำให้บ้านแบบเย็นสบายเลยละค่ะ และความพิเศษของเขาก็คือเขาออกแบบนะคะพื้นถึงเพดานเนี่ยให้มีความสูงโปร่งถึง 3 เมตรเลยทำให้บ้านแบบดูโปร่งแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ส่วนโซนนะคะ living เนี่ยยังเชื่อมต่อกับโซน dining ด้วยค่ะ โซน dining ของที่นี่นะ สามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารที่นั่งได้ 4-6 ที่นั่งเลยค่ะ แล้วโครงการนี้น่ารักอีกแล้วอ่ะเขามีแถมนะคะ โต๊ะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยเป็นแบบโซน dining รับประทานอาหารให้ถึง 6 ที่นั่งเลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยละค่ะคุณผู้ชม มาดูกันต่อที่โซนครัว โห ครัวหรูหรา luxury มาก ๆ เลย โครงการเขามีการนะคะก่อเคาน์เตอร์ครัวพร้อมปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย ส่วนในเรื่องของการออกแบบไม่ว่าจะเป็น built-in ตู้ลิ้นชัก หรือตู้ลอยอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะออกแบบตามความชอบของเราได้ หรืออยากที่จะออกแบบนะคะ แบบบ้านตัวอย่างแบบนี้เลย ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือจะเป็นครัวไทยนะคะ ที่สามารถออกแบบได้ทางด้านหลังบ้าน แล้วก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นด้วยค่ะ ซึ่งบริเวณทางด้านนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นของทางด้านหลังบ้านค่ะ หรือเราอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่โซนนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นโซนซักล้างแบบไว้ตากผ้าอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน และบ้านนี้เนี่ยนะยังมีการลงเสาเข็มบริเวณพื้นที่ต่อเติมทางด้านหลังบ้าน ลึกถึง 14 เมตรให้ 2 จุดด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของบ้านทรุดอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนแรกที่พามาดูกันนะคะ พื้นที่ของเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถที่จะวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้แบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะ แถมความพิเศษของห้องนี้คือเขามีการเลือกใช้เป็นแบบว่าประตูกระจกแล้วก็หน้าต่างกระจกที่มีไซส์ขนาดใหญ่เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็เป็นกระจกสีเขียวตัดแสง สามารถที่จะสะท้อนแสงความร้อนออกจากตัวบ้านได้ แล้วพื้นนะคะถึงเพดานเนี่ยมีความสูงถึง 3.3 เมตรเลยทำให้ห้องนี้ดูโปร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ drop ฝ้าเพิ่มความหรูหราให้กับห้องด้วย และโครงการนี้นะคะยังมีของแถมเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นที่นอนมีฟูกขนาด 6 ฟุตให้ด้วย มีตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ built-in แบบนี้นะคะ เป็นตู้ลอย แล้วก็มีแถมโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอินเวอร์เตอร์ขนาด 12,000 BTU เอาไว้ให้เรียบร้อยด้วย ของแถมเนี่ยเป็นสเปคตามที่โครงการกำหนดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันอีกหนึ่งห้องดีกว่า ไปดูเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะที่อยู่ระหว่างกลางของห้องนอนทั้งสองห้อง เพราะฉะนั้นทั้งสองห้องเนี่ยสามารถที่จะใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบายเลย และห้องน้ำนะคะก็มีอุปกรณ์แบบว่าครบครันด้วยเขามีการออกแบบได้อย่างสวยงามค่ะ กระเบื้องเนี่ยก็เลือกลายเป็นแบบลาย Limited Edition จาก SCG ส่วนสุขภัณฑ์ก็เป็นแบรนด์ดังคุณภาพดีเช่นเดียวกันนะคะ ยังมีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้แบบลงตัวมากๆเลยละค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่แบบว่ามีพื้นที่แบบกว้างไม่แพ้กันกับห้องแรกเลยค่ะ อาจจะเหมาะสำหรับเป็นห้องนอนของลูกๆ ที่สามารถที่จะแบบใช้งานไปได้จนถึงแบบอนาคตเลย ที่นอนก็วางแบบว่าไซส์ขนาดใหญ่ king size ได้ แล้วก็ออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้แบบครบๆเลยทีเดียวค่ะ และความพิเศษของโครงการนี้นะคะก็คือ Double Facility ค่ะ และที่ยุ้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือคลับเฮาส์แห่งใหม่ของโครงการนั่นเองค่ะ เป็นออกแบบแบบสไตล์ Luxury เลย มีทั้งสระว่ายน้ำที่แยกสระเด็กด้วยแล้วก็สระผู้ใหญ่ด้วย แถมยังมี Co-working Space นะคะ มีฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายแบบชุดใหญ่เลย ลูกบ้านก็สามารถที่จะแบบว่ามาเพลิดเพลินได้แบบหลากหลายมากๆ ซึ่งคลับเฮาส์แห่งนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโครงการค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกบ้านอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาออกกำลังกายที่นี่เนี่ยสามารถที่จะมาใช้บริการได้เลยยุ้ยว่าคุ้มค่ามากๆกับการซื้อบ้านในราคาเพียงเท่านี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะ walk in เข้ามาเยี่ยมชมโครงการด้วยตัวเองเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยค่ะทุกวันตั้งแต่ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 18 น.หรือว่าจะโทรมานัดหมายก่อนก็ได้ที่หมายเลข 063-220-3388 แล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่เปรมประชาไอดอลค่ะผ่านทาง Facebook นะคะ แล้ววันนี้นะคะยุ้ยขอฝากโครงการคุณภาพจากบริษัทเปรมประชากรุ๊ปเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านใกล้นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงข้ามกับนิคมไฮเทคแล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับโครงการเปรมประชาไอดอลค่ะ และครั้งหน้าอย่าลืมมาติดตามบ้านดีๆ จาก inside2home ได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ